ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาชมรถดีเซลราง RHN เป็นรถดีเซลรางในตำนานนะครับและก็ยิ่งกว่านั้นนะฮะตำนานที่ซ้อนตำนานเข้าไปอีกนะฮะก็คือรถดีเซลราง RHN หมายเลข 1033 คันนี้นะฮะที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ในภาพนี้นะฮะถามว่าเป็นตำนานยังไงนะฮะโอเคนะฮะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะมาย้อนตำนานให้ฟังกันว่า เรื่องราว story ของกสข1033เนี่ย มันเป็นมายังไงนะฮะสำหรับกสข1033ถือว่าเป็นรถดีเซลราง ในรุ่นนะฮะในรุ่นเนี่ยถือว่าเขาอายุการใช้งานเขาค่อนข้าง น้อยที่สุดเลยก็ว่าได้อ้าวถามว่าทำไมน้อยที่สุดจริงๆแล้วรถดีเซลรางรุ่นนี้เข้ามาประจำการปี 2510 นะฮะเข้ามาประจำการในปีพ.ศ. 2510 ถ้านับอายุปีนี้ก็54 ปีปีหน้าก็55แล้วนะฮะอีก5ปีถ้าเป็นคนก็ถึงวัยเกษียณแล้วเนาะ นะครับแต่สำหรับ รถดีเซลรางคันนี้นะครับกสข1033นะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะฮะปีที่เข้ามาพ.ศ. 2510นะฮะสียังเป็นโทน two-tone นะฮะแบบสไตล์ญี่ปุ่น นะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ผลิตจากประเทศญี่ปุ่น นะครับภาพถ่ายบนสะพานพระราม6สมัยที่สะพานพระราม6เนี่ยยังมีทางรถไฟกับถนนวิ่งอยู่ด้วยกันในช่วงปี 2510 นะฮะ แล้วก็เป็นโทนสีที่ ใหม่ๆอยู่เลยนะครับสำหรับในปีนั้นนะครับก็คือ รถคันนี้แหละนะครับกสข1033 คันเดียวกันกับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้แหละนะครับ แต่สิ่งที่ แปลกไปกว่านั้นก็คือว่ารถกสข1033ในบรรดารถกสขหรือว่า กสขนี่ย่อมาจากรถกำลังดีเซลรางมีห้องขับนะฮะ ในบรรดารถที่อยู่ในประเภทเดียวกันเนี่ย1033เนี่ย เป็นคันหนึ่งที่ถูกดัดแปลงนะครับเป็นคันหนึ่งที่ถูกดัดแปลง จากรถที่สามารถบรรทุกสัมภาระได้นะครับมาเป็น รถที่เป็นรถนั่งชั้น3ที่ไม่มีประตูบรรทุกสัมภาระนะเพื่อนๆจะสังเกตว่าในภาพเก่า เมื่อปี 2510 บนสะพานพระราม 6 1033 เวอร์ชั่นเก่าเนี่ย จะสังเกตว่ามีประตูใหญ่ประตูหนึ่งนะครับที่เอาไว้บรรทุกสัมภาระ นะฮะเอาไว้ขึ้นของนั่นแหละ แต่ว่าหลังจากปี 2532 เนี่ยกสข1033 คันนี้เนี่ยนะครับได้ถูกดัดแปลงนะครับก็ให้เพื่อนๆได้ดูว่า บริเวณประตูสัมภาระเก่า นะครับซึ่งถูกดัดแปลงก็คือบริเวณช่องหน้าต่างโดยสารช่องที่3นะฮะ บริเวณช่องหน้าต่างช่องที่3นี่แหละนะครับเดิมทีเนี่ยตรงเนี้ยเป็นประตู ที่ใช้สำหรับบรรทุกสัมภาระ นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ดัดแปลงนะฮะเพื่อเอาประตูตรงนี้ออกเพราะว่ารถดีเซลราง ประเภทนี้นะครับถูกนำมาใช้งานประจำในทางเส้นทางสายอีสาน นะครับก็เลยเอาประตู สำหรับบรรทุกสัมภาระเนี่ยออกแล้วก็ ทำเป็นหน้าต่างขึ้นมาแล้วก็ทำเป็น เก้าอี้ห้องโดยสารเหมือน คันอื่นๆนะครับทีนี้ ในรถที่เป็นรถจัดเป็นรถประเภทเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูอีกคันหนึ่งซึ่งเป็นรถที่ไม่ได้ดัดแปลงหมายความว่า ไม่มี ประตูสำหรับขึ้นสัมภาระตั้งแต่แรกเลยนะฮะ อันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับเดินย้อนกลับมาทางริ้วขบวน มาดูกสข1047นะครับซึ่งเป็นรถประเภทเดียวกันก็คือรถกำลังดีเซลรางมีห้องขับ นะฮะเพื่อนๆจะสังเกตว่ารถกสข1047เนี่ยคันเนี้ย จะมี หน้าต่าง2ช่องเห็นไหมครับหน้าต่าง2ช่อง แล้วก็ เป็นประตูเลยนะฮะซึ่งประตูห้องโดยสารนะครับท้ายหน้ากับท้ายเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างห่างกัน นะครับค่อนข้างห่างกัน นะฮะเดิมทีก็จะมีการทำหน้าต่างเอาไว้ด้วยนะครับช่อง บริเวณชิดกับขอบประตูด้านขวานะฮะจะมีหน้าต่างอีกช่องหนึ่งเป็นหน้าต่างที่แบบเป็นกระจกเปิดไม่ได้ นะฮะแต่ภายหลังเนี่ยอุดไป แต่รถรุ่นนี้เนี่ยไม่มีประตูสำหรับ ขนของโดยตรง นะครับซึ่งกสขเนี่ยถูกออกแบบมา2รุ่นนะครับสำหรับ รุ่นที่เราซื้อมาจากญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ แต่สำหรับกสข1033เนี่ยก็ถือว่าเป็นตำนานนะครับเพราะว่า เขาได้ถูกดัดแปลงหรือเรียกง่ายๆว่าดัดแปลงแบบรีโนเวทโดยสิ้นเชิงนะฮะก็คือดัดแปลง ประตูขนสัมภาระนะฮะ เอาออกนะครับแล้วก็ทำเป็นเหมือนกันกับกสข1047นะฮะรุ่นที่เป็น standard แต่ว่าสำหรับกสข1033เนี่ย ก็ยังมี เค้าโครงของ ประตูสัมภาระนะฮะก็คือบริเวณหน้าต่างช่องที่3ที่ผมให้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่สำหรับ รถกสขหมายเลข1033เนี่ยที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปว่าเป็นรถที่มีอายุการใช้งาน ค่อนข้างจะน้อยกว่าเพื่อนๆคันอื่นในรุ่นเพราะว่าอะไรนะฮะกสข1033เนี่ยนะครับเมื่อประมาณปี 2553 นะครับได้มีการว่าจ้างบริษัทนะฮะเป็นบริษัท เอกชนนะฮะที่รับเหมาปรับปรุงตู้รถไฟ นี่แหละ นะครับแล้วก็กสข1033นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะแต่ปรากฏว่าบริษัทที่ว่าเนี่ย เกิดขาดทุนแล้วก็ทิ้งงานไปเฉยๆเลยนะฮะก็ไม่ใช่มีคันเดียวหรอกนะฮะกสข1033แล้วก็เพื่อนเขาอีกคันหนึ่งเป็นคู่หูกันก็คือพสขหมายเลข47ทำให้รถคันนี้นะฮะ คือทำไม่เสร็จนะครับแล้วก็ถูกทิ้งไว้นะครับจนแบบเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู มาอันนี้ภาพนี้เมื่อประมาณ3ปีที่แล้วนะฮะที่ถ่ายเอาไว้ นะครับก็คือกสข1033คันนี้แหละนะฮะจะเห็นว่า สนิมแดงโล่เลยนะฮะแบบ สภาพ คือหมดสภาพเลยนะฮะถ้าเป็นรถยนต์เราก็โหแบบ คือขายเป็นเศษเหล็กได้เลยนะฮะแต่เมื่อประมาณปี 2563 64 ที่ผ่านมา ก็ การรถไฟก็ได้ทำการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากบริษัทที่ว่าเนี่ยนะครับ จนกระทั่งคดีสิ้นสุดนะครับเมื่อคดีสิ้นสุดแล้วจบแล้วนะครับศาลตัดสินแล้ว ก็ได้นำรถกสข1033คันนี้ซึ่งตอนแรกเนี่ยคาดว่าอาจจะถูกตัดบัญชี หรือว่าตัดออกจากสารระบบคือยกเลิกใช้เนี่ยนะครับแต่ช่างรถไฟนะครับที่นครราชสีมาหรือว่าแขวงสารวัตรแขวงรถจักรนครราชสีมาเนี่ยได้ เอากสข1033เนี่ย มาทำใหม่นะฮะหมายความว่าเอามาซ่อมใหม่เอามารีโนเวทใหม่อีกรอบนึง นะครับแล้วก็ได้เฉดสีเป็นเฉดสีนี้ นะฮะซึ่งเปลี่ยนมาประมาณ6สีแล้วนะครับสำหรับกสข1033นะครับก็ได้เอามาวิ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะนำมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งเมื่อประมาณปีที่แล้วนะฮะ2563 ประมาณช่วง กลางปีที่แล้วนะครับ และก็ได้ใช้งานต่อเนื่องมา ตลอดนะฮะจนถึงปัจจุบันและนี่ก็คือหน้าตาของรถกสขหมายเลข1033ซึ่งเป็นตำนานอีกคันหนึ่งของรถดีเซลรางรุ่นนี้ ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะเดินขึ้นไปนะฮะชม ด้านบนห้องโดยสาร รถดีเซลรางคันนี้นะครับว่า มีสภาพเป็นยังไงหลังจากที่เขาปรับปรุงแล้วก็เอาออกมาวิ่งผมเคยทำคลิปไว้ชุดหนึ่งนะครับสำหรับ ดีเซลรางกสข1033โดยเฉพาะเลยนะฮะตอนที่เขาทำสีใหม่ๆนะฮะ วันนี้นะครับก็คือจะทำขบวน426นะครับทำขบวน426และนี่ก็คือกสข1033ในเวอร์ชันใหม่นะฮะนั่นเป็น new version ซึ่งก็ถือว่ามี การเปลี่ยนแปลงก็คือเบาะเป็นสีฟ้า มีราวจับยืนเป็นแบบสามเหลี่ยมเหมือนบนรถไฟฟ้านะสีเหลืองๆเนี่ย นะฮะแล้วก็มีการ ทำ อะไรหลายๆอย่างนะครับขึ้นใหม่นะฮะแล้วก็ตรงเนี้ยที่ผมบอก บริเวณนี้คืออดีตเนี่ย ตรงกล่องเนี่ยยาวๆเนี่ยนะฮะคือท่อไอเสียนะฮะ คือท่อไอเสีย บริเวณตรงนี้นะฮะด้านถัดมาด้านขวามือบริเวณนี้คือ เป็นประตูขนสัมภาระเก่านะฮะช่วงนี้เลยนะครับ บริเวณนี้ นะฮะ เนี่ยดัดแปลงเอาประตูออกประมาณปี 2532 ก่อนที่จะมาประจำการอยู่ที่ภาคอีสานก็คือแขวง สารวัตรแขวงรถจักรนครราชสีมา นะครับและนี่ก็คือกซขหมายเลข 1033 ซึ่งเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ ของรถดีเซลรางในประเทศไทยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน นะครับที่ติดตามรับชม สำหรับวันนี้นะครับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ